กลับมาที่หน้าสดนะคะ เดี๋ยวจะมาเริ่มแต่ขั้นตอนบำรุงเลยนะ เพราะว่าบิ๊กก็ได้ของใหม่ในส่วนที่เป็นสกินแคร์มานะคะ ตัวนี้เขาคือ The Ceramide Skin Barrier นะคะ Moisturizing Mist นะ จาก Cosrx คือไปดูพลิกหลังกล่องมา แล้วเขาก็พูดถึง topic เกี่ยวกับ เข้าปาก ขอฉีดก่อนนะ เดี๋ยวมาพูด คือเขาพูดกับ topic moisturizer สำหรับคนผิวมันนะคะ แล้วเขาก็หยิบตัวนี้ขึ้นมาพูดเป็น mist ซึ่งจะให้ดูหัวว่ามันแบบละเอียดมาก ดูดิ คือในขวดน่ะเขาบอกว่า for dry skin นะ แต่เท่าที่บิ๊กลองใช้มาแล้วก็ดูคุณอิงพลิกหลังกล่องพูดถึงนะคะ ตัวนี้คือช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้นดีมาก แล้วก็ที่สำคัญทำให้ความมันบนหน้าของเราอ่ะ ไม่ได้เพิ่มขึ้นเยอะด้วยนะ คือเติมเต็มความชุ่มชื้นและหนึ่งและความมันก็เหมือนช่วยลดไปด้วยในตัวนิดหน่อยนะคะ ประมาณนี้ เมื่อวานบิ๊กได้ลองใช้แล้วก็รู้สึกว่าประทับใจนะ แบบหน้ามันเหมือนหยื่อน้อยลงอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่าก็เลยมาพูดในคลิปนี้นะคะ เป็นลองของใหม่ก็อันนี้เป็นครั้งที่2ที่ได้ลองใช้ใหม่ไม่ใหม่คิดดู แต่เวลาฉีดก็อย่าอ้าปากนะคะ เข้าปากมีความขมเบาๆ อมหวาน คือฉีดไปแล้วอ่ะหน้ามันจะเงาแล้วก็แบบอย่างนี้เลยนะ ตอนแรกเบคก็มีความกลัวว่าอุ๊ยมันจะมันไปหรือเปล่า แต่พอแบบเหมือนเขาเซ็ตตัวแล้วก็ซึมเข้าผิวไปแล้วอ่ะ มันก็ไม่ได้มันขนาดนั้นนะ เหมือนเป็นความชุ่มชื้นที่พอดีสำหรับการแต่งหน้าต่อ อันนี้คิดเอง ถึงจะแต่งหน้าแบบแอบๆนะคะ แต่ก็ขอลงกันแดดสักหน่อย และกันแดดที่บิ๊กได้มาใหม่นะ เป็นจาก Cosrx อีกแล้ว อันนี้คือได้มาฟรี แต่ว่าตัว mist เมื่อกี้ซื้อมาเองนะคะ เป็นกันแดดแบบแท่งทุกคน ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นกันแดดที่ใส่ niacinamide แล้วก็ zinc PCA เข้ามานะคะ ดูดิ น่ารักมากเลยอ่ะ ตัวนี้นะคะเขาคือ Airy Light Invisible Sun Stick นะคะ มีส่วนช่วยลดการอุดตัน แล้วก็ควบคุมความมันด้วยนะคะ Sweat Proof แล้วก็ไม่ทิ้งคราบขาว ไหนมาลองดูซิ อันนี้เป็นกันแดด stick อันแรกที่จะใช้กับหน้าเลยนะ คือได้มาสักพักแล้วแต่ไม่มีโอกาสได้ใช้ คือไม่แน่ใจว่ามันต้องปาดเยอะแค่ไหนอะถึงจะกันแดดได้แบบตามปกที่เขาเคลมนะ ตัวนี้ SPF 50บวก PA ถึง4บวกเลยนะคะ แท่งเขาก็เป็นแบบนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวมาลองลงที่หน้ากันดู มันก็ต้องปาดนี้ใช่ไหม ตรงตานี่ก็ต้องปาดไปด้วยปะเนาะ แต่มันจะไม่กันตาเหี่ยว อย่างแรกเลยคือปาดไปที่ผิวอะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะทุกคนเนี่ย เหมือนมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย คือ Amazing ทำเนื้อมาได้ยังไง เนาะ คือว้าว คืองงเกิน อุ้ยเหมือนจะต้องหยิบมาใช้บ่อยๆแหละเพราะ feeling มันดีมากบนหน้าคือไม่เหนียวไม่เหนอะไม่หนะไม่มีอะไรเลยอะแล้วมีกันแดดไหมแต่ feeling อันนี้พูดในฐานะชาวบ้านท่านหนึ่งเนาะ feeling การใช้งานนี่คือดีมากเนี่ย ปาดไปเท่าไหร่อ่ะมันก็ดูไม่นี่เลยอ่ะเป็นประมาณนี้สกินแคร์ก็ 2 ตัวจาก Cosrx ทั้งคู่นะคะ item ทุกตัวที่พูดถึงในคลิปนี้นะคะใครสนใจ YouTube Shopping มีปักตะกร้าไว้ให้แล้วก็ใน description ในบิ๊กหาลิงก์จาก Lazada นะคะมาแปะไว้ให้ไปตามๆก็เป็นเหมือนการ support ช่อง bbingbig เนาะของใหม่ที่จะลองต่อมานะคะนั่นก็คือ 2 ตัวนี้เลยค่ะเป็น corrector นะคะจาก 2 แบรนด์ดังนะ Beautilab แล้วก็ Laglace เดี๋ยวจะมาลงอย่างละครึ่งหน้าให้เพื่อนๆดูเลยนะอย่าง Beautilab นี่ก็คือโด่งดังเหมือนเป็น OG Corrector ประเทศไทยเลยนะเป็นแบรนด์แรกๆที่ทำ corrector ในไทยออกมาขายเลยอะเนื้อก็เป็นประมาณนี้มีความลื่นนะสีที่บิ๊กใช้อะคือสีพีชธรรมดานะคะใช่ไหมเขาชื่อสีว่าสีพีชปะโอ้น่าจะใช่เพราะว่าตอนนี้เหมือนเขามีสีเข้มขายด้วยนะแต่ก็ของหมดค่อนข้างบ่อยอีกอันนึงเป็นของ Laglace นะคะเป็น corrector ตัวนี้เป็นสีเบอร์01เขามีอีกสีนึงคือเบอร์02เนื้อมีความใกล้เคียงกับ Beautilab นะแต่ว่าของ Laglace จะติดส้มมากกว่าของ Beautilab จะมีความติดอมชมพูมากกว่านะแล้วก็เดี๋ยวใช้ฟองน้ำในการเกลี่ยๆคือ corrector อะถ้าเพื่อนๆใช้ได้ก็ดีนะมันจะทำให้การลงใต้ตาของเราอะมันดูแบบดูมีอะไรขึ้นมันดู bright ขึ้นได้จริงนะคือบางทีอะถ้าเราไม่ลง corrector ไปอะเราลงคอนซีลเลอร์ลงไปเลยอะไปกลบพวกแพนด้าอย่างเงี้ยมันก็จะมีความแบบคล้ำดำเทาได้นะการใช้ corrector สีพีชลงไปอ่ะมันก็จะช่วยแบบ bright ใต้ตาได้ดีนี่นะคะเนี่ยลงไปแล้ว2ด้านค่อนข้างกลบรอยแพนด้าได้โอเคเลยนะเนาะประมาณนี้ราคาดีทั้งคู่นะทั้ง Beautilab แล้วก็ Laglace เลยแต่ในส่วนของคอนซีลเลอร์นะคะขอใช้เป็น Laglace ตัวนี้แล้วกันไม่ใช่ของใหม่อะไรเป็นสิ่งที่บิ๊กซื้อซ้ำอยู่บ่อยๆอยู่แล้วสำหรับคอนซีลเลอร์ Laglace แต่ว่าเขาเปลี่ยน packaging ใหม่นะคะนี่หรูหราเนาะอวองการ์ดมากบิ๊กซื้อมาเป็นเบอร์05นะคะโยเกิร์ตก็จะซื้อมาไฮไลท์หน้าลงใต้ตา T-zone จุดที่อยากให้หน้าพุ่งโดยเฉพาะนะคะอันนี้เป็นคอนซีลเลอร์ที่บิ๊กชอบมากนะสำหรับ Laglace คือการปกปิดโอเคแล้วก็อย่างที่สองที่ชอบเลยคือเนื้อมันมีความบางเบาอะเกลี่ยง่ายไม่ตกร่องเอยใดนะคือชอบมากเวลาลงแบบกลางหน้าให้หน้ามันพุ่งๆอ่ะพี่ก็จะลงประมาณนี้เอาจริงอ่ะวันนี้ลงแค่คอนซีลเลอร์ก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวมีรองพื้นตัวใหม่ที่ยังไม่ได้ลองจะมาลองให้เพื่อนดูกันก็ใช้พับอันเดิมพับนี่ไม่ใช่ของใหม่นะพับซุปเปอร์มัมลูกรักตลอดกาลยังไม่สามารถหาอะไรมาแทนที่ได้เลยแต่ก็แอบเล็งพับใส่ใจอยู่นะทุกคนใครเคยใช้พับใส่ใจเป็นไงบ้างคอมเมนต์มาหน่อยควรซื้อไหมอันที่เป็นสีม่วงๆของพี่แนนน่ะเนื้อคอนซีลเลอร์ Laglace ก็คือเนื้อดียืนหนึ่งในใจนะแล้วคือลงคู่กับ corrector ไปอ่ะใต้ตามันกริบมากมันแบบมันกรึบอ่ะเข้าใจคำว่ากรึบไหมกรึบคือเหมือนแบบเวลาเราเอาอะไรลงล็อกแล้วมันพอดีอ่ะมันจะมีเสียงแบบกรึบอย่างเงี้ยหรือเวลาเราจัดกระดูกหักกระดูกหักนิ้วแล้วมันแบบลงล็อกอ่ะมันจะมีคำว่ากรึบซึ่งกรึบเวลาเอามาใช้กับการแต่งหน้า อะไรอย่างเงี้ยมันก็คือเหมือนแบบเก็บครบเก็บเป๊ะเก็บลงร่องลงรอยก็เลยมีเสียงคำว่ากรึบก็เลยเนี่ยหน้ากรึบมากเหมือนกริบแหละ หน้าเนียนสุดๆเลยอะรองพื้นยังต้องอยู่ปะนี่เป็นประมาณนี้นะคะผิวสวยมากต่อมาเป็นรองพื้นใหม่ที่บิ๊กพูดถึงนะคะนั่นก็คือรองพื้นจาก Roseate ตัวนี้เลยคือใช้ cushion ของเขารู้สึกว่าอุ๊ยมันดีมันเลิศมากก็เลยอยากลองรองพื้นแล้วเขามีแบบซองขายพอดีไงก็เลยไปซื้อแบบซองมาแล้วกันสีที่บิ๊กซื้อมาก็เป็นเบอร์01นะคะเหมือนกับสี cushion เลยเอาจริงปะเหลืองอีกแล้วรองพื้นน่ะคือถ้าลดความเหลืองกว่านี้ได้อะจะดีมากเพราะว่าความสว่างอะมันพอดีผิวบิ๊กไงแต่ระหว่างวันอะมันแอบเหลืองไปนิดนึงไหนมาดูซิว่ารองพื้นเขาเป็นยังไงจะปังจะปึ้งเหมือน cushion หรือเปล่าใครอยากให้บิ๊กรีวิวเดี่ยวๆสำหรับรองพื้น Roseate หรือว่าเอามา battle กันระหว่าง cushion Roseate รองพื้น Roseate ก็คอมเมนต์มาได้นะคะเดี๋ยวมาทำไว้ให้ถ้ามีคนดูเยอะเพราะว่าอย่างตัว cushion อะยอดวิวคือน้อยมากตอนนี้ยังไม่ถึงพันเลยมั้งคือมันไม่มีกระแสหรอหรืออะไรแต่ว่าผลลัพธ์มันดีมันจึ้งเลยนะ ลงรองพื้นไปแล้วอันนี้คือฝั่งที่ลงรองพื้นแล้วอันนี้คือฝั่งที่ยังไม่ลงหน้าเนียนขึ้นมาแบบอีกระดับหนึ่งแต่ก็เข้าใจแหละเนาะว่าตลาดของ cushion น่ะตอนนี้มันใหญ่มากมันคือ Red Ocean เลยอะหลายแบรนด์เขาทำกันแบบฉ่ำๆคือก็รอสักวันหนึ่งที่ให้ cushion Roseate ปังเปี้ยงนะเพราะว่าทำดีอะคนหน้ามันคนหน้าหยือง่ายแบบนี้คือแบบใช้ดีสอบผ่านเลยใครยังไม่ได้ลองไปดูรีวิววิกได้นะคะคือมันดีมากอะตอนแรกก็คิดว่าราคามันสูงไป 400-500 แต่พอได้ลองแล้วผลลัพธ์มันก็ดีนะไม่ใช่ก็ดีแหละผลลัพธ์คือดีเลยนี่นะคะลงไปแล้วทั่วหน้าสำหรับรองพื้น Roseate บวกกับ corrector บวกกับคอนซีลเลอร์ที่ลงก่อนหน้านี้ไปนะคือหน้าแบบกริบและกรึบมากต่อไปนะคะเป็นแก้มซึ่งแก้มอันเนี้ยก็จะมาลองของใหม่ให้เพื่อนดู Dazzle Me เอาจริงก็ไม่ได้ใหม่ขนาดนั้นเคยทำคลิปรีวิวแยกเดี่ยวๆไปแล้วแล้วก็เคยพูดถึงใช้และชอบในเดือนกันยาไปแล้วนะคะแต่วันนี้จะมาใช้ให้เพื่อนดูว่ามันใช้ยังไงเพราะมีคนสงสัยมากว่าแบบมันใช้ยากหรือเปล่าอะไรเอ่ยใดจะมาใช้วิธีแบบที่บิ๊กใช้ให้ดูนะอย่างแรกเลยคือต้องเขย่า เขย่าแล้วก็ฉีดไปที่หน้าแต่ก่อนฉีดช่วยหลับตาด้วยอย่างนี้นะดูนะ ฉีดไปอย่างนี้แล้วก็ใช้พัฟ cushion ในการเกลี่ยกระจายเนื้อน้องเขานะเนี่ยเห็นปะสีแก้มคือละมุนเลยมันไม่ได้ใช้ยากเลยทุกคนมันใช้ง่ายมากเพราะว่าสารตั้งต้นเขาที่เป็นแบบเม็ดสี pigment สีหรือสีที่เขาคิดมามันมีความละมุนแหละมันแค่ต้องการการเกลี่ยแค่นั้นเองนี่เห็นปะสีแก้มคือสวยเลยอ่ะมาอีกข้างหนึ่งอ้าวไปวางไว้ไหนล่ะ นี่นะอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวทำให้ดูพร้อมกันหลับตาจ่อไปที่หน้าฉีด แค่นี้ตั้งสติใจเย็นแล้วก็เกลี่ยเห็นปะเนี่ยสีแก้มคือสวยแล้วเลื่อเลยเห็นไหมนี่ไม่มีอะไรยากทุกคนแล้วราคามันถูกแสนถูกและสีมันก็สวยอะ่ะคือเลิศคือเก๋ถ้ารู้สึกว่ามันเบาเติมได้แต่บิ๊กอยากเติมสีที่มันเป็นแบบ feel shimmer อ่ะอันนี้เป็นสีเบอร์07นะคะเมื่อกี้ที่เป็นสีชมพูบิ๊กใช้เป็นเบอร์021อ่ะมาที่07กันบ้างหลับตาฉีด เนี่ยมันไม่มีอะไรยากเลย แล้วก็ใช้พัฟ cushion เกลี่ยหรือใครมีฟองน้ำก็ใช้เกลี่ยได้ แต่นิ้วมือบิ๊กไม่ค่อยแนะนำนะ เพราะนิ้วมือบางทีมันอาจจะแรงเกินแล้วไปขูดเอารองพื้นที่เราลงก่อนหน้านะคะ นี่สีแก้มละมุนเลยไร้รอยต่อ ทอเต็มผืน หลับเต็มตื่น สวย อ่ะมาอีกข้างหนึ่ง นี่ แค่นี้ไม่มีอะไรยากทุกคนนี่เห็นปะแก้มสวยเลย ไปซื้อตามเถอะแดซโซมีบัตรสเปรย์ตัวเนี้ย นวัตกรรมนำหนึ่งก้าวมาก คือมันเลิศมันปังสีสวย แล้วก็เนื้อดีเกลี่ยง่ายนะคะ ตอนแรกบิ๊กก็แอบกลัวว่ามันใช้ยากหรือเปล่าสรุปไม่ยากเห็นปะที่บิ๊กทำให้เพื่อนดู คือง่ายมากใช่ไหมต่อไปก็จะขอใช้ตัวนี้ในการตบแห้งหน่อยนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใช้หน้านี้ตลอดทั้งวัน แต่งเสร็จต้องไปล้างออก แต่ก็มาใช้ของใหม่ให้เพื่อนดูนะคะ ฟองน้ำตบแห้ง New Favorite ที่ชื่นชอบ ตั้งแต่ได้มาก็คือใช้ตลอด รู้งี้เข้าวงการตบแห้งตั้งนานแล้ว คือมีคนถามว่าฟองน้ำตบแห้งของซูเปอร์มัมอะ feeling มันเป็นยังไง มีคนเคยใช้ของเกาหลีแล้วรู้สึกว่ามันเหลวเกินของคุณจูนพี่จูนอะก็จะมีความนุ่มๆเด้งๆบิ๊กว่าตัวเนี้ยของซูเปอร์มัมอะมันจะมีความแน่นเนี่ยคือตบไปอะตัวฟองน้ำมันไม่ค่อยเด้ง แต่ว่ามันแน่น ไม่รู้ว่าเป็นข้อดีหรือข้อเสียนะเพราะบิ๊กก็ไม่เคยใช้อย่างอื่น ยี่ห้ออื่นแบรนด์อื่น แต่เท่าที่ลองใช้มา มันก็เหมือนมาตบแห้งได้ดีอ่ะ คือเราก็คงอยากใช้ฟองน้ำตบแห้งในการแบบเอาส่วนเกินออกใช่ปะซึ่งตัวนี้มันก็เอาส่วนเกินออกได้ดีนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร นี่ผิวสวยหน้ากริบหน้ากริบมาก ต่อไปเดี๋ยวเราจะเซตแป้งนะคะ ได้ของใหม่เป็นตัวนี้ เป็นแป้งที่ไม่ได้ใหม่ แต่ว่าตัวนี้เป็นสูตรใหม่จากทาง Kate นะคะ Oil Block แต่ว่าตัวนี้มีคำว่า cool ต่อท้ายคือเป็นแป้งเย็น แป้งเย็นตา Kate เคยได้ยินแต่แป้งเย็นตางู คือทำไมเราถึงอยากได้แป้งที่เซตผิวบนหน้าแล้วมีความเย็นอะไม่เข้าใจจริงๆนี่นะ คือเคยได้ยินสรรพนาม ไม่ใช่สรรพนาม เคยได้ยินสรรพคุณของแป้งตัวนี้ของ Kate มานานแล้วว่าเขาแบบคุมมันดีจึ้งปังอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ยังไม่เคยใช้ แล้วจะได้มาใช้ในสูตรเย็นทุกคนคิดดู อุ๊ยอุ๊ยอันนี้คือเปิดใหม่เลยนะ อ่ะ ใช้ตัวนี้แหละที่เขาแถมมา ตบไปโบ้มตบไปโบ้ม มันก็ไม่ได้เย็นขนาดนั้นนะ คือจะเย็นตอนไหน เย็นยัง เย็นยัง เย็นได้ยัง ตอนนี้เช้าอยู่ยังไม่เย็น ก็ไม่ได้เย็นขนาดนั้นเนาะไม่ได้เย็นขนาดนั้น มีความแบบ menthol cooling เบาๆ แต่ก็ไม่ได้แบบเย็นเหมือนแป้งเย็นตางูอ่ะ คือโอเค ใช้ได้ แต่ก็ระวังบริเวณเปลือกตานิดนึง อาจจะน้ำตาไหลได้ เพราะตอนนี้ก็เริ่มมีความแบบเย็นที่ตาแล้ว คือตรงหน้าส่วนอื่นไม่เย็นมาเย็นที่ตางงอยู่เหมือนกัน Kate เดี๋ยวเราต้องคุยกัน ใครซื้อไประวังนะคะ ช่วงเปลือกตาเย็นเย็นหรือตาบิ๊ก sensitive ก็ไม่แน่ใจ คืออยากจะบอกว่าตาบิ๊กอะ sensitive ง่ายมาก คือเคืองง่ายอะไรง่ายสุดๆเลยนะตาบิ๊กอ๋อแล้วก็มีอีก topic นึงอยากจะมาพูดถึงคือคอนแทคเลนส์คือคนถามเยอะมากว่าคุณบิ๊กใช้คอนแทคเลนส์อะไรบิ๊กใช้ยี่ห้อมิดบลูนะคะ ชื่อน่ากลัวปะชื่อน่ากลัวมาก แล้วก็ราคาน้องเขาก็น่ากลัวด้วยบิ๊กซื้อมาคู่ละประมาณ 89 บาทมั้งถูกปะแต่ส่วนตัวแล้วอ่ะคอนแทคเลนส์ยี่ห้อมิตูที่บิ๊กใช้ราคา 89 บาทน่ะสี choco อ่ะเดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้บิ๊กไม่ได้ใช้ตลอดทั้งเดือนนะคือบิ๊กใช้แค่ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์เลยบิ๊กก็ทิ้งเพราะว่าราคามันถูกนะคะแล้วบิ๊กก็ไปดูมาแล้วมันมีอย.แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอย.จะตรงหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ประเด็นของคอนแทคเลนส์ใน TikTok นี่คือมาแบบฉ่ำมากนะตอนนี้ก็เลยไม่ค่อยกล้าแนะนำใครว่าใช้คอนแทคเลนส์ของอะไรอยู่แต่เท่าที่บิ๊กใช้มาน่าจะเป็นปีแล้วนะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะคือใช้ดีอ่ะอุ้ยลงแป้งของ Kate ไปแล้วคือหน้าเนียนเลยนะหน้าเนียนแบบนวลเนียนเลยอ่ะขั้นตอนถัดไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาแต่งตาแล้วได้ของเล่นใหม่มาเป็นตัวนี้ค่ะจาก Meilinda ทาดา งงอ่ะดิคืออะไรน้องเขาคือ Eye Shadow Stick นะคะมีทั้ง matte แล้วก็ shimmer เดี๋ยวมา swatch สีให้ดูแล้วกันว่ามีสีประมาณไหนบ้างเนาะเร็วๆไวๆนี่นะคะเป็น swatch สี Eye Shadow Stick สีใหม่จาก Meilinda นะคะเขาจะมี2รุ่นนะก็คือเป็น shimmer เนี่ย glitter shimmer glitter ไม่ใช่เขามีชื่อเรียกว่า Glassy Glow 3สีนะคะ07 08 09แล้วก็เป็น Mellow Matte 07 08 09เอาจริงปะสีสวยมากดูดิแล้วแท่งเขาก็ทำมาสวยดีนะคะสีที่เป็นติดชมพูพีชเนี่ยจะเป็นรุ่น Mellow Matte นะคะส่วนสีขาวนี่คือ Glassy Glow นะแล้วเขามีแปรงแถมมาให้ด้วยคือนุ่มน่ารักมากอ่ะทุกคนไปตามๆกันได้นะวันนี้บิ๊กว่าจะใช้เป็นสีเบอร์07จากรุ่นของ Mellow Matte ก่อนเบื้องต้นในการลงเป็น base ที่ตานะเป็นการใช้ครั้งแรกเลยนะไม่เคยใช้มาก่อนเลยอะคือรู้ว่าเขาแบบดังมีชื่อเสียงมากสำหรับ Eyeshadow Stick จาก Meilinda จนแบบออกหลายสีหลายรุ่นมาแต่ยังไม่เคยใช้เลยส่วนตัวแรงปะมาค่ะ ลงอย่างนี้ไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวใช้แปรงที่เขามีในการเกลี่ย แอบไม่ค่อยชอบแปรงเขาเท่าไหร่อันนี้พูดกันตามตรงแง ลงไปใหม่แล้วเดี๋ยวใช้แปรงที่บิ๊กมีในการเกลี่ย นี่นะ บิ๊กลงแป้งไปก่อนหน้านี้ใช้ Eyeshadow Stick ไปมันก็ไม่มีปัญหานะเนี่ยเห็นปะคือเกลี่ยได้อะใช้ได้เลยมาอีกข้างหนึ่งกันบ้างคือทำเนื้อออกมาดีนะคะลื่นเกลี่ยง่ายแล้วก็มี pigment สีอ่ะเนี่ยใช้แป้งคือเกลี่ยง่ายเลยเนี่ยเห็นปะคือไม่ต้องใช้ทักษะอะไรเยอะเลย Eyeshadow Stick ก็จะเหมาะกับแบบมากบสีตาเนอะหรือว่าเป็น base ให้ตาให้แบบสามารถแต่งตาต่อได้ง่ายเนี่ยเป็นประมาณนี้อยากลองลงเบอร์สี09เพิ่มอ่ะที่มันเป็นสีแบบม่วงเข้มๆลงชิดขอบขนตาได้ปะเป็น feel แบบสร้างเงาลงไปสองฝั่งเลยเดี๋ยวมาเกลี่ยทีเดียวนี่สีสวยนะดูดิสีละมุนมากคือแต่งตาต่อได้เลยอะแต่ว่าเรามีอายแชโดว์ของเราอยู่ไงก็เลยเดี๋ยวจะไปใช้อายแชโดว์ตัวใหม่ที่เพิ่งได้มานะคะอายแชโดว์ตัวใหม่ที่อุบอิบไว้นี่ก็คือนี่เลยค่ะ Wakemake คือเห็นคนอื่นเขาใช้กันเยอะมากก็เลยซื้อมาสักทีนะแล้วนี่เป็นสีใหม่ด้วยนะ Wakemake ตัวนี้เป็นสีอะไรอ่ะจำไม่ได้อ่ะสีเบอร์26นะคะ Milk Rose Berling มาคือสีสวยมากเอาจริงนี่คือแอบใช้ไปสักพักหนึ่งแหละแล้วก็เดี๋ยวจะมาใช้ให้ดูในคลิปนี้สีที่บิ๊กชอบใช้อ่ะจะมีสีโทนประมาณเนี้ย1 2 3 4 5 6 7 ประมาณนี้นะคะ 7 สีที่ชอบใช้นะอ่ะมาเดี๋ยวแต่งตาให้ดูเลยไวๆแกตอนนี้หน้ายังเย็นอยู่เลยสำหรับแป้ง Kate ตัว Oil Control Cool อะไรของเขาอ่ะคือเย็นจริงทุกคนคือลงไปที่ผิวยังไม่เย็นแต่มันค่อยค่อยเย็นขึ้นเรื่อยๆก็แปลกอยู่เดี๋ยวลงเป็นสีนี้นะคะนี่ลงเป็นพื้นไปก่อนได้คัดเบ้ากว้างๆได้เลยนะแล้วก็สีเดิมกับอีกข้างหนึ่งแล้วก็เอาสีเดิมลงใต้ตาลงใต้ตาให้ทั่วเลยนะ area กว้างๆได้เลย นี่เป็นประมาณนี้ตาสวยอะลงอีกฝั่งหนึ่งคือเป็นคนที่ชอบแต่งตามากใครเป็นบ้างคือจุดอื่นอาจจะไม่สวยไม่เป๊ะก็ได้แต่ว่าตาต้องสวยต้องเป๊ะนะสำหรับบิ๊กเป็นประมาณนี้สวยอะแล้วก็เดี๋ยวบิ๊กจะใช้สีเข้มนะคะเป็นสีประมาณนี้2สีรวมกันลงใต้ตาชิดโคนขนตาแล้วก็ชิดโคนขนตาด้านบน เป็นประมาณนี้อันนี้คือด้านที่ลงแล้วอันนี้คือด้านที่ยังไม่ลงเห็นปะมันจะมีความลึกความแบบ depth เอยใดคือบิ๊กชอบแต่งใต้ตาให้มันเข้มๆนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเราจะเขียน dolly eye ต่อนะคะ แล้วก็ลงชิดโคนขนตาลงไปเลยประมาณนี้สี matte ก็เป็นประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาลงสีที่เป็น glitter shimmer ต่อบิ๊กชอบอันนี้มากคือแบบดูนะความเหลือบของเขาอ่ะดูดิใช้นิ้วนี่เลยลงปาดๆไปที่กลางเปลือกตานี่เห็นปะสีสวยประมาณนี้เห็นไหมตาดูแบบมีความแบบนี่เหลือบแสงและแต่เดี๋ยวยังไม่จบเดี๋ยวเราจะเอาสีนี้นะคะลงช่วงแบบเนี่ยตัว C หัวตา นี่เป็นไงตาเปิดตาพุ่งเลยแม่คือชอบมากอ่ะคือชอบลงแบบตรงนี้มากอ่ะมันทำให้แบบหน้าเราดูมีอะไรขึ้นมีอะไรไม่รู้แต่ว่าดูมีอะไรนี่นะคะเอาจริงสีอันนี้ยังไม่ค่อยพุ่งเท่าไหร่ที่ชอบใช้สุดๆเลยคือของ Kate PK1 มันพุ่งกว่า คือมันเหลือบแสงมากกว่าดูนะเนี่ยเห็นปะ คือมันเหลือบแสงมากกว่ามันต้องอันนี้จริงๆอ่ะคือถึงแม้ว่าสีอายแชโดว์จะไปใช้ตัวอื่นเอ่ยใดอ่ะแต่หัวตาบิ๊กว่าสุดท้ายก็ต้องกลับมาตายรังที่ Kate เห็นปะคือแบบมันสุดยอดน่ะ Amazing Japan ต่อไปทำอะไรดี Dolly Eye Dolly Eye เอาจริงมีของใหม่ 2 อันนะคะ คือ HeartPercent แต่ว่า HeartPercent น่ะ เคยพูดในคลิปใช้แล้วชอบประจำเดือนกันยาไปแล้ว ก็เลยจะมาพูดถึง <coughs> เสียงแหบแล้วน้องตัวนี้ละกันจากจีวาน่าเอาจริงอ่ะได้มาพร้อมๆกันไล่ๆกันกับตัวของHeartPercent แต่ใช้ของ HeartPercent บ่อยกว่าเพราะไม่ชอบหัวที่ Dolly Eye มันใหญ่แบบเนี้ยดูดิ คือสีมันโอเคนะ เป็นสีแบบ beige beige เนี่ยสีสวยเลยใช้ได้หลายโอกาสหลายลุคแต่ว่าหัวมันใหญ่ไปอ่ะเดี๋ยวมาใช้ให้ดูว่ามันใช้ยาก เนี่ยมันต้องเล็งแบบเล็งดีๆอ่ะคือถ้าหัวเล็กกว่านี้ได้จะชอบมากเพราะว่าเนื้อดีสีดีและติดที่หัวอย่างเดียวเขามีฝั่งเงาด้วยนะแต่ส่วนตัวบิ๊กไม่ได้ใช้ฝั่งเงาของปากกาตัวไหนอยู่แล้วนะที่ทำ dolly eye อ่ะเนี่ยก็เป็นเงาธรรมชาติดีสีน้ำตาลแต่ว่าส่วนตัวบิ๊กชอบลงสีอายแชโดว์ข้างล่างให้มันเข้มๆไงแล้วก็มาลงสีสว่างมันก็คือเหมือนการสร้างเงาไปในตัวแหละและเดี๋ยวกลับมาที่อายแชโดว์ของ Wakemake นะคะใช้สีตรงนี้ในการแบบมา set dolly eye ของเราอีกทีหนึ่งด้วยแปรงที่เป็นแบบลักษณะแบบนี้ นี่คือเอาจริงแล้วอ่ะ Dolly Eye ที่เขาทำมามันก็ติดแน่นทนนานดีแหละ แต่ว่าเหมือนเซตให้มัน1คือเนียนขึ้น2แล้วก็ติดทนดีขึ้นนะ คืองานขนตายังลังเลอยู่ว่าจะใช้ตัวไหนดีระหว่าง combo นี้จาก Kate นะคะ คือเขาเหมือนเป็นไม้คาร่าสีดำปกติที่เราเคยใช้กัน แล้วก็มีตัวเป็นไฟเบอร์สีขาวมาในตัวนะคะ อันนี้ก็น่าสนใจ แต่อันนี้ก็น่าสนใจอ่ะขนตาปลอมจาก Skyeye นะคะเอาไงดี อันนี้เดี๋ยวค่อยไปใช้ในคลิปแบบแต่งหน้า Full Face by Kate โตเกียวแล้วกันเนาะ เดี๋ยววันนี้มาลองใช้ของใหม่ที่เป็นขนตาปลอมดีกว่า แล้วเขามาพร้อมตัวนี้อ่ะเป็นของใหม่นะ เป็น Last Bond and Last Sealant ไม่รู้คืออะไรอ่ะ เอาจริงป้าติดขนตาปลอมไม่เก่งเลย แต่ก็จะพยายามเพื่อทุกคน ตัวนี้เป็นรุ่น S93 นะคะ ธรรมชาติ คือเวลาซื้อมาเขาจะแถมพร้อมแปรงอย่างนี้นะคะ ที่หนีบแหนบแหนบแปรง เรียกว่าแปรงอะไรเอ่ย แหนบค่ะ คือเขาดีไซน์มาแล้วนะคะว่าเนี่ยหัวกลางท้าย หัวกลางท้ายแล้วก็ได้เลยอุ้ยมาเริ่ม คือขอเริ่มจากหัวก่อนแล้วกัน คือมันต้องติดบนขนตาหรือใต้ขนตา เนี่ย หล่นไปไหนแล้วอ่ะ คือติดไม่เก่งจริงๆ สารภาพตามตรง มันมีกาวในตัวจริงปะเนี่ย ฮะ อุ้ยมันใช้ยังไงอ่ะ มันต้องทากาว อันนี้เป็นรุ่นต้องทากาวอ่ะ แรงเกิน ก็ว่า แล้วกาวเราอยู่ไหนอ่ะ ผิดพลาดทางเทคนิคมากบิ๊กมี Skyeye อันนึงเป็นรุ่นที่มีกาวในตัว ใช้อันนี้ดีกว่า เพราะว่าขี้เกียจหากาวติดขนตา หา คือมันน่าจะมีอยู่แหละ แต่ว่าไม่รู้อยู่ไหนอ่ะ งงปะสลวนมากคลิปนี้ทุกคนขออภัย อันนี้เป็นรุ่นแบบกาวสีดำนะคะ สีอะไรอ่ะ ไม่ใช่สีอะไร เบอร์อะไรที่ซื้อมา ไม่แน่ใจอ่ะ เป็นแบบนี้ เดี๋ยวขึ้นพิกัดไว้ให้แล้วกันเนาะ อันนี้ใหญ่ไปปะ นี่ติดไปแล้ว สรุปแล้วบิ๊กติดใต้ขนตาง่ายกว่า คือติดบนขนตาแล้วมันไม่ค่อยอยู่อ่ะ โดดเด้งมากดูดิ นี่นะทุกคนติดไปแล้วฝั่งหนึ่งคือแบบสวยนะ แล้วตรงนี้เขาเป็นรุ่นเหมือนกาวดำอ่ะ มันก็จะเนียนไปกับโคนขนตาเราเลยนะคะ นี่ เห็นปะ Amazing Thailand เนี่ยมันก็จะติดใต้ขนตาช้อนไว้อย่างนี้ ไม่ถนัดนะ ทำไมฝั่งนี้ไม่ถนัด มีว่าอันที่ติดยากที่สุดคือหัวตาสำหรับบิ๊กนะ คือใช้เวลาติดกับหัวตาอันเนี้ยนานมาก มาช่อกลางตามันก็จะง่ายแล้วนี่เห็นปะช่อกลางตามันง่ายมาก คือแปะแค่เนี้ยได้เลย ตอนนี้แต่งหน้ามาจะชั่วโมงหนึ่งแล้วอะมาช่อสุดท้าย ช่อสุดท้ายก็ไม่มีอะไรยากค่ะ ยากแค่ช่อแรก ใครเป็นเหมือนกันคอมเมนต์มาหน่อย แกแล้วคือมันแบบสวยละมุนดีมากอะดูดิ ตาหวานเลย อันนี้เลิศนะ อันนี้เลิศนะ ตัวเนี้ยของ Skyeye อ่ะ อ๋อ เป็นรุ่นนี้ค่ะทุกคน S165 น่าจะใช่นะ เดี๋ยวบิ๊กทิ้งพิกัดไว้ให้เนาะ ตัวนี้เข้ามาพร้อมกาวในตัวคือใช้ง่าย เดี๋ยวขนตาล่างนะคะใช้เป็นตัวนี้จาก Canmake นะ Quick Lash Killer ไม่ใช่ของใหม่แต่ว่าเป็นของที่แบบใช้แล้วชอบซื้อตลอด คือขนตาบนเราใหญ่มากไง ขนตาล่างเราก็ต้องใหญ่สู้ ประมาณนี้ ฝั่งนี้ปัดแล้ว ดูดีเนาะ ขนตาสวยนะเนี่ย หวานเลยอะ่ะ นี่เป็นประมาณนี้นะคะทุกคน ตาหวานมาก เดี๋ยวเขียนคิ้วนะคะ ได้ของใหม่เป็นตัวนี้จาก Kate หน้าตามาดูเหมือนเดิมใช่ปะ เหมือน ที่เขียนคิ้วที่เราคุ้นเคยกันแต่ว่ามันใหม่ตรงนี้ค่ะ เขามีที่ไร้ดั้งมาในตัวนะคะ อันนี้สีที่บิ๊กใช้คือสี EX4 ก็จะใช้แปรงแบบนี้นะคะนี่ แล้วก็จะใช้สีแบบสองสีเนี้ยรวมๆกันในการเขียนคิ้ว บิ๊กก็จะเติมแค่หางนะ เติมแค่หางออกไปแค่นี้เอง คือเขียนคิ้วง่ายมากช่วงนี้สีเนื้ออะไรของที่เขียนคิ้วจาก Kate ก็คือเลิศปังเหมือนเดิมนะคะ เป็นแบบ OG ที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นที่แบบทุกบ้านต้องมีอ่ะ เพราะว่ามันดีมาก นี่เติมหางไปแบบนี้เท่านี้พอ ต่อไปมาสคาร่าคิ้วนะคะ ได้ของใหม่มาเป็น Laglace เอาจริงได้มาสักพักหนึ่งแหละ แต่ว่าไม่ได้ใช้ต่อ เพราะมีจุดที่บิ๊กไม่ชอบ คือเขาทำมาดีแหละ เนื้อดีอะไรดี แต่บิ๊กไม่ชอบหัวแปรงแบบนี้อ่ะ ก็ปัดย้อนก่อน ย้อนศร คือที่บิ๊กไม่ชอบหัวแปรงแบบนี้เพราะบิ๊กรู้สึกว่ามันทำให้ขนคิ้วอ่ะมันเรียงเส้นดีเกิน คือบิ๊กไม่ชอบให้ขนคิ้วมันเรียงเส้นอ่ะ พอเรียงเส้นแล้วบิ๊กรู้สึกว่าหน้าบิ๊กแอบดุไปนิดนึง แต่ว่าสีเขาทำมาดีนะตัวเนี้ย แต่แค่แบบไม่ชอบตรงหัวแปรงแค่นั้นแหละ แต่ว่าเนื้อเอยใดสีเอยใดก็คือดี เนี่ยเพื่อนเห็นปะมันเรียงเส้นดีเกินไม่ชอบอ่ะ แต่ถ้าใครชอบแบบคิ้วยกๆตั้งๆอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้คือตอบโจทย์ นี่เห็นปะ คือเคลือบขนคิ้วแล้วสีคิ้วละมุนมาก นี่นะคะ จบในส่วนของ part คิ้ว อันนี้น่าจะเป็นสีนี้อ่ะ ไม่แน่ใจว่าเบอร์อะไร เดี๋ยวขึ้นพิกัดไว้ให้แล้วกัน ตอนนี้บิ๊กรู้สึกว่าแก้มบิ๊กค่อนข้างซีดนะคะ เดี๋ยวใช้อายแชโดว์ตัวนี้แหละมาปัดแก้ม ก็จะใช้แปรงประมาณแบบนี้นะคะ ใช้สีไหนดีอ่ะ สีประมาณนี้รวมๆกันเคาะซะหน่อย pigment สีน่าจะแน่นมากต้องระวังมือ ก็จะปัดบริเวณนี้ อย่างนี้ ปัดอย่างนี้ไป อุ้ยละมุนนะ ละมุนเลย ละมุน girl มาก ละมุนสุดๆเลยอ่ะแม่ เดี๋ยวใช้สีอ่อนตรงนี้มา blend หน่อย ละมุน girl สุดๆ เนี่ยดูดิ น่ารัก ใช้แปรงนี้เกลี่ยทีนึง กระจายกระจายเลิศปัง contour กรอบหน้านะคะ ก็จะใช้เป็นตัวนี้จาก Meilinda นะนี่ เริ่มที่กรอบหน้ากันก่อน ส่วนตัวบิ๊กชอบใช้2สีนี้รวมกัน กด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  เคาะ แล้วก็เหลาค่ะ เหลาไปเลย มาอีกทีนึง เหลาค่ะ หน้า หน้า นี่ คือ contour ตัวนี้ของ Meilinda ก็คือสีชัดเนี่ยเห็นปะ คือฝ่อเกิน ฝ่อมาก คือจะฝ่อหรือจะโตอินลุคเนี้ย มาที่จมูกกันบ้าง contour จมูก ขอใช้เป็นสีนี้แล้วกัน บิ๊กก็จะเน้นปัดปัดปัดถมถมถมที่ปีกจมูกนะคะ เวลา contour จมูกนะ นี่ประมาณนี้ ปาก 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 เดี๋ยวจะลง lip liner ของ HeartPercent ไปเบื้องต้นก่อนนะสำหรับปาก สีอะไรนะ สีเบอร์ 20 คือควรมีคนตำ ไม่ใช่ 20 ดิ 20 ใช่ นี่ คือกบสีปากแบบดีมากเห็นปะเนี่ย คือไร้รอยต่อทอเต็มผืนหลับเต็มผืนเลย ต่อมาเป็นลิปนะคะ ในวันนี้บิ๊กได้ของใหม่มาจาก Rad Cosmetics นะคะ เป็นลิปรุ่นดังของเขาแหละ แต่ว่าเขาออกสีมาใหม่ 3 สีนะคะ นี่ มาที่เบอร์ 05 กันก่อน เบอร์ 05 เป็นประมาณนี้นะคะ นูดส้ม แล้วก็มาที่เบอร์ 09 กันต่อ 09 ก็เป็นประมาณนี้ คือส้มแล้วก็ดูตุ่นดูเข้มขึ้นกว่าเบอร์ 05 แล้วก็เบอร์สุดท้ายเบอร์ 10 นะคะ สีเบอร์ 10 หัวแปรงจะให้ดูว่าหัวแปรงเขาเป็นอย่างเงี้ย แล้วเนื้อเขาแบบคือเยิ้มมากดูนะ คือ glossy สุดๆ เบอร์ 10 น่าจะถูกเลือกในวันนี้นะคะ จะเป็นความแบบติดอมชมพูนิดนึงเนี่ย เห็นปะ 05 09 10 มาทาเลยที่ปากกับเบอร์ 10 หืม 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 สีสวยมากดูดิ คือสีสวยสดๆแต่ลิปแบบนี้ชอบติดฟันระวังนะทุกคน สีสวยนะ คือเข้ากับลุคนี้เลยอะเนี่ยติดฟันฉ่ำทำอย่างนี้ช่วยลดได้นิดนึง ก็เป็นประมาณนี้สำหรับลิป Rad Beauty นะคะ รุ่น Boldify Lip Glass คือแบบ glass จริง เนี่ยสีสวยไปเลือกดูได้นะ แล้วเขามีอีกสีอื่นด้วยนะ เป็นสีแบบ original อะแต่เนี้ยเป็นสีใหม่ที่ออกมา3สี finish look เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวขอไปจัดแต่งทรงผมเอ้ยใดแล้วกลับมาดู finish look กันอีกทีหนึ่งค่ะ กลับมาแล้วค่ะ finish look เป็นประมาณนี้เลย เป็นไงบ้าง สวยเนาะ Makeup วันนี้คือสวยมาก คือมันดีมาตั้งแต่ตัวสกินแคร์แล้วนะ ตอนแรกบิ๊กก็แอบมีความกังวลใจว่า อุ๊ย สกินแคร์ที่ลงไปก่อนหน้าที่เป็น Moisturizing Mist แล้วก็กันแดด stick จาก Cosrx อ่ะ มันจะร่วมงานกับงานผิวที่พี่จะลงต่อได้หรือเปล่า สรุปร่วมงานได้แล้วหน้าดูนวลดูเนียนดีมากนะ Corrector เอยไดเนาะ Beautilab Laglace มาลงคอนซีลเลอร์ต่อ มาลงรองพื้นต่อ Makeup ต่างๆ คือมันละมุนดีมากเลยอะดูสิ คือผิวสวย Makeup สวย คือแบบจบครบมาก เป็นของใหม่ที่แบบน่าสนใจทุกตัวเลยนะ แล้วก็ใช้ดีทุกตัวเลยอะใครสนใจเหมือนเดิมนะคะ ทุกชิ้นที่บิ๊กใช้ในวันนี้ปักตะกร้าไว้ให้หมดแล้ว YouTube Shopping ไปตามๆได้ แล้วก็ใน description ที่บิ๊กหาลิงก์จาก Lazada มาแปะไว้ให้ค่ะ วันนี้ต้องลาไปแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ อยากให้บิ๊กทำอะไรอีกคอมเมนต์มาได้นะ บ๊ายบาย